คราวนี้ก็เลยว่าน้อง
กล่องตรงนี้นั่น
แบบมีวิธียังไงถึงสามารถแบบต่อรอง term loan เขาเหลือสิบห้าวัน
ใช่สอนให้เราใช้ไม่ค่อยพอก็มาเติมเต็มกัน ช่วยกันนะครับ
ความหมายเรามาไม่ได้มาฟรีแล้วก็
สีทองลูกสีเหลืองนั่นเองข้างในเป็นเนื้อส้มขอบ
อืม แสดงว่าเราจะผลิตอะไรเราก็มองที่ตลาดว่าเขาต้องการอะไร
คือเราใช้ตลาดยังไม่มีโรงเรือนสมัยนั้น
และไอตัวตัวที่ Handy Sense เนี่ย มันจะอยู่ลงละอันละอันหรือว่า
ปัญหามากครับ ส่วนผมก็ ที่ผมบอกว่าจะมีประมาณถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะมาเปลี่ยนเอาเนื้อมา
ได้ได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่เยอะใช่ไหมคะตัวเยอะกว่าอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อย่างน้อยลด cost นะลดค่าใช้จ่ายนะ
ใช่
ร้อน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 
ว่าเมลอนเนี่ยใช้ความชื้นในฤดูนี้เท่าไหร่เพราะอนาคตการสั่งงานเนี่ยเราจะไม่เป็นคนสั่งแล้ว
กลุ่ม เยอะไหมมันยังเขา
ใช่
เราอยากจะไปคุยกับเขา
อ่า อ่า
เพื่อที่จะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่ก่อนของของอุ๋ยน่าจะเป็นลักษณะการเราสั่งไป
เอามาหรือไม่เผื่อเขาจะเชื่อบางทีเขาอาจจะ ไม่ชอบแข็งแรงคือไม่ไม่เป็น
ว่าให้ตอนนี้ทำอะไร
ตั้งได้แค่เวลา
ด้วยไง
ของผมเนี่ยตั้งได้
ถูกไหม
อ่าตั้งเวลา
เวลาเพราะเพราะผมเอง
ยิ่งช่วง
อ่า
เนี่ยคือ
ต้องการแบบนี้
เหมือน timer switch
เราเองเนี่ยเราเชี่ยวกับกับเมลอนแล้วว่ารู้ว่าให้น้ำตอน
เอาคนทำนายังทำไม่ไหว
เออ
นี้อย่างนี้เท่าไหร่เพราะเรา
เออใช้โหมดเชี่ยวชาญเข้ามา
เมลอน ผมก่อนที่จะมี Handy Sense เนี่ย ผมคิดอย่างนี้ก่อนแล้วผมทำมาห้า
ความต่างของมัน คือพอเราเห็นว่าตรงนี้มันต่ำเราก็จะให้น้ำ
ว่า
อ่า
ความชื้นขนาดนี้เหมาะสมกับเมลอนควรจะปล่อยน้ำที่กี่เปอร์เซ็นต์ของความชื้นแสง
อืม
สำหรับการที่จะแบบ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเราก็พัฒนา
ใช้ open ขนาดนั้นอ่า
ก็แนะก็แนะนำไปว่าใช้ระบบนิ้วหรือระบบอะไรอย่างนี้เข้าไปก็ได้มันจะได้
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วนะครับ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ